สวัสดีทุกคนอุ้ยน่ารักมากอ่ะโอ้ยจะบอกว่ามันน่ารักจริงๆนะเนี่ย อันนี้คือพี่นิวเนี่ยกำลังลองใส่ชุดเจ้าหนู Hamster เจ้าหนู Hamster ตัวนี้เนี่ยเป็นมีมนะ ที่กำลังดังอยู่ในตอนนี้ ความจริงก็ดังมานานแล้วแหละ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ เนี่ยก็ประมาณนี้แหละ ความจริงถ้าเกิดใครอยากไปหาดูคลิปเนี่ยก็ลองไปหาดูนะ มันจะเป็นหนู Hamster ที่แบบว่าหน้าเศร้าๆ แล้วก็ใส่เสียงเพลงเศร้าๆเข้าไปอ่ะ และใน Roblox ของเรามันก็ไม่พลาดอยู่แล้ว ในการที่จะมีมีมหนู Hamster พวกนี้เข้ามานะ ตอนแรกเป็นหนู Hamster ตัวผู้ใช่ไหมไปไปมาๆเนี่ยอ่ะเริ่มมีแบบตัวเมียเข้ามาเนี่ยตอนนี้ก็จะมีการติดโบเข้าไปแบบนี้นะ คือจะบอกว่าเออก็ก็น่ารักดี เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราแบบว่าจะลองใส่ชุดหนู Hamster เศร้าๆเข้าไปใน map ดูกันนะ พี่นิวนะขอเลือกเป็นชุดหนู Hamster ตัวเมียกันแล้วกันนะ ชอบความที่มันมีโบนะ ไปดูกันว่าถ้าเกิดเราเข้าไปทำภารกิจใน Brookhaven และก็ map อื่นๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง จะมีคนเอ็นดูไหมกับหนู Hamster หน้าเศร้าตัวเมียตัวนี้ ใครไม่มองว่าเป็นตัวเมียให้มันรู้ไปนะ โบใหญ่ขนาดนี้ไปเข้าไปเล่นใน map กันพอเราเข้ามาใน map เนี่ยมันก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันเป็นตัวแบบปุ๊กลุกน่ารักมากเลยทุกคน ดูความกลมของหนู Hamster หน้าเศร้าตัวนี้สิ เดี๋ยวเราขอปรับเป็นตัวเล็กๆแล้วกันนะ เอาแบบว่าเล็กสุดน่ะ ดูว่าจะเล็กขนาดไหน มันก็ไม่ได้เล็กตามเลย ด้วยความที่มันคือชุดหนู Hamster นะ งั้นเอาเป็นร่างปกติดีกว่า เพราะว่าร่างปกติเนี่ยมันดูตัวกลมน่ารักดี จะบอกว่าแววตามันดูวาวๆมากเลยทุกคนเห็นป่ะเนี่ยแววตามันวาวแล้วก็น่ารักมาก เป็นแววตาที่เศร้าขอร้องอ้อนวอนมาจะว่าไปมันก็ตัวใหญ่จริงๆแหละ แต่ว่ามันน่ารักไง แล้วตอนนี้เราก็กลายเป็นหนู Hamster ตัวเมียหน้าเศร้าที่อยู่ในกรง นี่คิดว่าต้องมีคนสนใจเราแน่นอน เราน่ารักขนาดนี้ แถมหน้าตาเราก็อ้อนวอนขนาดนี้นะ ช่วยมาปลดปล่อยหนู Hamster หน้าเศร้าตัวนี้หน่อย เฮ้ย มีเดินมาคนนึงแล้ว มีเดินมาคนนึงแล้วนี่เป็นหนุ่มแบบว่าชุดดำมาเลย ดูเหมือนกับว่าเขาสนใจนะ ถ้าเกิดสนใจแล้วก็เนี่ยหนึ่งร้อยร้อยเหรียญจ้ะร้อยเหรียญอ่ะเข้ามาในกรงด้วยให้ไหมจะให้ไหมจ้าร้อยเหรียญอ่ะแล้วก็เริ่มมีสาวคนนึงเดินเข้ามาชมแล้ว มาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย แต่งตัวสไตล์เดียวกันเลยร้อยจ้ะร้อยหนึ่งจ้ะร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเท่านั้นจ้ะร้อยหนึ่งเท่านั้น เราคือหนู Hamster นะ เราไม่ใช่ช้างนะ เหมือนกับว่าสองคนนี้ก็มายืนด้อมๆมองๆเรานานแล้วแหละ คือยังไงแค่มายืนดู แล้วพวกเขาก็จากไป โดยที่พวกเขาไม่ได้เสียให้เราสักบาท รู้สึกว่าทำแบบนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วแหละ งั้นเก็บกรงดีกว่า ภารกิจนี้ไม่ work แล้ว เก็บกรงเก็บพ็อปแล้ว แล้วเราก็เดินผ่านหน้าบ้านของนายคนนี้ ยังไม่ทันไรเขาก็มาขออุ้มแล้ว นี่นายอุ้มท่าไหนเนี่ยนะ ตัวนายจมไปกับหนู Hamster เลย เขาพาเราเข้ามาในบ้านนะ เออแสดงว่าเขาชอบหนู Hamster แน่เลยเนี่ย ขอบคุณมากนะที่แบบว่าพาเราเข้ามาในบ้านนะ แต่ขออภัยด้วยนะที่เราตัวใหญ่กว่านายอะถึงแม้ว่าเราจะเป็นหนู Hamster นี่ตอนนี้คุณมีสิทธิ์เป็นเพื่อนร่วมห้องด้วย แสดงว่าเขาชอบหนู Hamster จริงๆนะเนี่ย เราว่าโซฟานายมันเล็กไปหน่อยนะ แล้วเขาก็เปิดหมูให้หนูดู เออเปิดหมูให้หนูดู ง่วงและไปนอนดีกว่า นี่เราก็มานอนตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะ เรามีสิทธิ์เป็นเพื่อนร่วมห้องแล้วเราก็สามารถกดนอนได้ดิ นี่อันนี้คือท่านอนของหนู Hamster นะ แค่เราคนเดียวก็เต็มเตียงแล้วนะ นี่นายยังมานอนเบียดเราอยู่เนี่ยฮะ เจ้าของรักหนู Hamster มาก แม้ว่าจะตัวใหญ่เต็มเตียงขนาดไหน เขาก็ยังมานอนเบียดเรานี่ว่าตื่นมาคงทับเจ้าของแบนแล้วแหละ พอเราให้เจ้าของเนี่ยลองมาขี่หลังหนู Hamster เนี่ย ปรากฏว่าโผล่ขึ้นมาแต่หัวนะ คือออกไปได้ไหม ออกไปจ้ะ เปิดจ้ะ เปิด เดี๋ยวจะพาไปวิ่งเล่น เดี๋ยวหนู Hamster พาไปวิ่งเล่นนะ <laughs> โผล่ขึ้นมาแต่หัว พาเจ้าของมาเล่นน้ำดีกว่า นี่ เป็นไง หนู Hamster ตัวพองขนาดนี้ รับรองว่ายังไงก็ไม่มีวันจมน้ำ ขอบคุณนายมากนะ ที่เอ็นดูหนู Hamster หน้าเศร้าตัวนี้ นายคงสงสารหน้าตาเราสิไงให้ดอกไม้ด้วย เจ้าของคนนี้คือแบบว่าเอ็นดูเรามากเลยนะ แต่เราถือดอกไม้ยังไงก็ไม่เห็นหรอกนะ ด้วยความที่ชุดมันบางออกเห็นอยู่ <laughs> เราต้อง bye bye นายแล้ว เราขอไปหาเจ้าของคนอื่นต่อนะ ขอบคุณนายมากๆที่เอ็นดูเรา ลาก่อนนะ ลองมาที่บ้านหลังนี้ดูบ้างนะ อุ๊ย ใครโดนแบนน่ะ เอ้า ปรากฏว่าเธอคนนี้โดนแบน ทำไมโดนล่ะ ไปขโมยตังค์เขาหรอ อ่า แล้วบ้านหลังนี้มีสองสาวอยู่ มาดูซิว่าสองสาวนี้จะเอ็นดูหนู Hamster หน้าเศร้าไหม พี่นิวคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครตัวแรกนะ ที่จะไม่โดนแบนเลย นี่ แล้วก็สาวๆขออุ้มเราด้วย เอ้ย เรามันน่ารักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มีแต่คนอุ้มเราเข้าบ้าน แสดงว่าหนู Hamster หน้าเศร้าที่สุดในโลกตัวนี้เป็นหนู Hamster ที่น่าเอ็นดูมากๆนะ แล้วก็มาลุ้นกันนะว่าหนู Hamster หน้าเศร้าตัวนี้เนี่ยจะโดนแบนไหม ถ้าเกิดไม่โดนแบนเลยเนี่ยถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะทุกคนนะ แล้วเธอก็อุ้มเราไปไหนอีกก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห ตัวเราใหญ่กว่าประตูอีก อ๋อ อุ้มมาห้องนี้ นี่มันโรงรถนี่ อะฮะ ให้เราอยู่โรงรถเหรอ เหมือนกับว่าเธอให้เราอยู่โรงรถนะ ไหนๆเธอก็ให้เราอยู่โรงรถแล้ว งั้นเราก็จัดที่นอนตัวเองเลยดีกว่า เราเป็น Hamster ตัวเมียหน้าเศร้า เราก็ต้องออกตกแต่งแนวหวานๆหน่อยนะ เจ้าของก็ให้เราอยู่นี่แล้ว แล้วเจ้าของก็ไม่มีที่นงที่นอนให้เราเลย เราก็ต้องมาจัดแต่งเอง เท่านั้นไม่พอนี่มีเทียนด้วย เทียนสีชมพู กระจกด้วยก็ได้นะ อืม แต่งตัวหนู อุ้ย ตกใจเจ้าของเดินเข้ามาแล้ว เจ้าของคงงงว่านี่เราวางอะไรเนี่ย ก็เธอไม่มีที่นอนให้เรา เราก็ต้องจัดเองไง บอกแล้วว่าถ้าเกิดเอาเรามาเลี้ยงเนี่ย เราทำได้ทุกอย่าง อ้าว ดูเหมือนกับว่าเจ้าของเนี่ยเริ่มให้อาหารเราแล้วนะ ขนมปังฮอทดอกก็มา นี่ มีน้ำชานมไข่มุกคุกกี้ด้วย โอ้โห หนู Hamster ขอนอนก่อนนะ อ่ะ อันนี้คือท่านอนหนู Hamster เดี๋ยวทำไมมันจมดินขนาดนั้นน่ะ มีท่าอื่นไหม เออ ท่า <laughs> จะนอนท่าไหนก็จมดิน นั่งได้ไหมอ่ะ นั่ง เออ นั่งดีกว่า อันนี้คือท่าหนู Hamster นอนนะ นี่ อันนี้คือท่านอน นอนแล้วนะ แล้วเจ้าของก็ยืนเฝ้าไม่ไปไหนเลยเนี่ย กลัวหนู Hamster หายเหรอ เราไม่ไปไหนหรอก เราอยู่ในบ้านเธอนี่แหละ เราไม่ไปไหนหรอกนะ แล้วเจ้าของก็ขออุ้มบ่อยเกินนะ เออ สงสัยว่าจะถูกใจหนู Hamster ตัวนี้มาก อุ้มไปไหนอ่ะอ้าวอุ้มกลับเข้าไปในห้องเหรอ อุตส่าห์ออกมา อุ้มกลับเข้าไปอีกแล้ว อ๋อ เหมือนกับว่าอุ้มเราให้กลับมานอน อ๋อ เพิ่งตื่นจ้า เพิ่งตื่น อุ้มให้กลับมานอนอีกแล้วเหรอ เราเพิ่งตื่น <laughs> แล้วแล้วก็ต้องถึงเวลาที่เราต้องบอกลากันแล้วนะ ฉันน่ะจะไปหาเจ้าของคนอื่นแล้ว ฉันต้องไปแล้วนะ ขอบคุณมากที่เอ็นดูหนู Hamster น่าเศร้าที่สุดในโลกตัวนี้ ขอบคุณมากที่เอ็นดูเรา บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ แล้วดูเหมือนกับว่าเจ้าของก็ยืนมองเรา แล้วเขาก็ออกเดินมาตามเรา แล้วเขาก็ขออุ้มเราอีก <laughs> มาบ้านหลังต่อไปดีกว่า บ้านหลังนี้จะเอ็นดูเราไหมอ้าวดูเหมือนกับว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งนะกำลังยืนคุยกันอยู่ในบ้าน แต่ว่าน่าจะเป็นคนต่างชาติแหละ เพราะว่าพี่นิวเปิดระบบแปลภาษานะ ก็ลองกดกิ่งดูแล้วกัน ไม่รู้ว่าพวกเขาจะเอ็นดูหนู Hamster ไหม เพราะว่าพี่นิวพนันไว้ว่าหนู Hamster ตัวนี้จะไม่โดนแบนนะ แล้วเธอก็บอกว่าอะไรเนี่ย โอ้พระเจ้า น่ารัก อุ้ยถ้าเกิดชมน่ารักแบบนี้ พวกเขาไม่แบนเราแน่นอน โอ้โห เฮ้ย ขออุ้มอีกแล้ว <laughs> บอกเลยว่าเราเป็นหนู Hamster ที่น่ารักจริงๆ ตอนนี้คุณมีสิทธิ์เป็นเพื่อนร่วมห้องอีกแล้ว โอ้โห ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ชมเราว่า น่ารัก น่ารักมากจ้า นี่จะบอกว่าความสามารถพิเศษเราน่ะ สามารถหมุนตัวด้วยนะ นี่หมุนตัวโชว์ด้วยนะ รู้สึกว่าเธอชมเราน่ารักไม่ขาดปากเลยนะ อ่ะขออุ้มอีกเนี่ยเป็นไง บอกเลยว่าตั้งแต่พี่นิวเนี่ยแต่งเป็นสัตว์เลี้ยงมาเนี่ยไอ้เจ้าหนู Hamster หน้าเศร้าตัวเนี้ยถูกอุ้มเยอะที่สุดตั้งแต่เป็นสัตว์เลี้ยงมาเลยก็ว่าได้นะ อืมแล้วเธอก็อุ้มเรามาไว้บนห้องนอน แล้วเธอก็ชมเราอีก โอ้พระเจ้าน่ารัก น่ารักมากเลยอะโอเค นี่เธอพูดคำว่าน่ารักไปประมาณร้อยประโยคเลยแล้วนะ เฮ้ยนี่เองนะนะ เองจะมาแย่งความรักจากแฟนฉันหรือเปล่าเนี่ยฮะ เฮ้ยเหยียบแม่มเลยเหยียบแม่มเลยฮะนี่เธออย่ามาเหยียบหนู Hamster ฉันนะเอ้ยก็ดูมันเด้มันน่ารักเกินน่ะโอ้โหนี่เธอจะไปรักมันมากกว่าฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เราก็เลยบอก good night เธอไป ฝันดีจ้า ฝันดีนะจ้าโอ้ยหมั่นไส้มันจังเลยเนี่ยหมายมาทำตัวน่ารัก นี่เป็นไง มีการปิดไฟให้หนู Hamster ด้วย และนี่ก็คือห้องนอนของหนู Hamster ใช่ไหม พอเราบอก good night เนี่ยอ่ะอุ้ยดู มีการตั้งโคมไฟพระจันทร์ให้ด้วยนะ โอ้โห รู้สึกว่าเธอคนนี้นี่จะรักแล้วก็เอ็นดูหนู Hamster แบบเรามากนี่ มีการติดม่านไฟสีม่วงไว้ตรงเตียงให้ด้วย โรแมนติกเวอร์โอ้โห เอาซะแบบว่าเราไม่กล้าไปที่อื่นเลยเนี่ย เออ ถ้าเกิดเราต้องล่ำลาเจ้าของคนนี้ไป เขาจะเสียใจหรือเปล่านะ เสียงเหมือนดูดฝุ่นอยู่ข้างล่างนะ หรือเปล่า อ๋อ เจ้าของดูดฝุ่น อ๋อ เจ้าของเอาอาหารมา อย่าบอกนะว่า เจ้าของเอาอาหารมาให้เรากิน ตื่นปุ๊บได้กินข้าวปั๊บนี่ อ๋อ ตอนแรกนึกว่าผู้หญิงทำความสะอาด ปรากฏว่าผู้ชายทำความสะอาด รู้สึกว่าเป็นสุภาพบุรุษมากเลย <laughs> กินเลยจ้า กินสิจ้าอ่ะ อะไรเนี่ย เธอให้อะไรเรามาเนี่ย น้ำเหรอ น้ำหรือนมก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นน้ำหนู Hamster นั่นแหละ เออ ขอบคุณมากค่ะ เราก็แสดงความรักโดยการหมุนตัวโชว์แบบนี้ แล้วเจ้าของก็ไปตัดหญ้าซะแล้ว <laughs> รู้สึกว่าขยันทั้งคู่เนี่ย อันนี้ก็ทำความสะอาดบ้านเสร็จก็มาออกกำลังกาย อ๋อ แล้วแฟนเธอก็เอารถเข็นมาเล่นกับเรา โอเค ด้วยความที่เราเป็นหนู Hamster ตัวใหญ่อะเนาะก็ต้องใช้รถเข็นนะนี่นายเราต้องไปแล้วนะฝากบอกลาแฟนนายด้วยนะเพราะว่าเราไม่กล้าบอกลาแฟนนายหรอกเรากลัวเธอเสียใจบ๊ายบายไปแล้วนะฝากบอกลาแฟนนายด้วยนะไปแหละนึกว่าจะไม่เจอคนไทยซะแล้วแล้วเราก็มาเจอคนไทยอุ้ยอะไรอะกำลังทำครัวคุณต่อยโอ้เชื่อแล้วแหละว่าครัวคุณต่อยจริงๆเป็นไงมีสเต็กมีถาดแฮมเบอร์เกอร์มีเค้กพี่ Hamster จังน้องน่ารักจริงๆนี่มีการบอกว่าเราคือ Hamster จังที่น่ารักจริงๆตั้งแต่เล่นมานี่คือยังไม่เจอแบรนด์บ้านสักหลังเลยนะเป็นปรากฏการณ์มากๆเลยทุกคนอันนี้บ้านใครเนี่ยบ้านของดาราอ้าวตอนนี้คุณมีสิทธิ์เป็นเพื่อนร่วมห้องของไผ่ร่วมห้องของดาราคนนี้เหรอโอ้โหแต่งตัวปานว่าดาราเป็นประกวดมิสแกรนด์หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมีโซนเล่นสาวน้อยตกน้ำด้วยอ่ะ อย่างเท่เลยทุกคนเราเป็น Hamster น้อยตกน้ำได้ไหมอ่ะเออน่ารักอ่ะเข้าใจทำเนาะบอกเลยว่าเป็นปรากฏการณ์จริงๆกับการที่พี่นิวเนี่ยลองเป็นหนู Hamster น่าเศร้าที่สุดในโลกนะซึ่งเป็นมีมดังอยู่ในตอนนี้มีแต่คนเอ็นดูไม่มีใครแบนเราเลยเป็นปรากฏการณ์มากๆถ้าเกิดใครอยากให้คนใน map เอ็นดูเนี่ยก็แนะนำเลยนะกับชุดหนู Hamster ชุดนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันครั้งหน้าจะมาทำภารกิจอะไรแต่งเป็นอะไรหรือจะมาทำอะไรก็ลองติดตามกันดูนะบ๊ายบายค่ะ แล้วคือเจ้าของไปไหนอย่าบอกนะว่าไปอยู่ครัวคุณต่อยกันหมดอ้าวตอนนี้ครัวคุณต่อยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแหละอู้สวยเลยนะโอ้ทำโซนตรงนี้สวยเลยมีฟงมีไฟแล้วใครขออุ้มเนี่ยอย่าบอกนะว่าอ๋อคนที่เป็นดาราขออุ้มอ๋ออุ้มเรากลับบ้านเป็นไงฉันจะไม่ให้เธอไปอยู่ตรงนู้นหรอกนะเพราะว่าเธอคือหนู Hamster ของฉันเธอต้องมาอยู่ตรงคอกตรงนี้อ้าวนี่เราไปเดินเล่นครัวคุณต่อยไม่ได้เหรออยากไปเดินเล่นน่ะตรงนู้นเขาทำสวยดีไม่ได้ปากดีมิดแกน